นิยายเสียงเรื่อง หวงเสน่หา ตอนที่20ผู้ชายมากตัณหา นภันนพเดินเลี้ยวไปที่ชายหาด แล้วระบายความคับแค้นใจ ด้วยการกระทืบเท้าใส่สายน้ำสาดกระจาย แต่ไม่ว่าจะอย่างไรกระทืบไปเท่าไหร่ สายน้ำก็ไม่เคยหายเหมือนเกลียวคลื่นที่ซัดสาดแล้วม้วนกลับ เธอมาที่นี่ทำไม มาเพื่ออะไร ให้เขาย่ำยีเล่นกันนั้นหรือ หญิงสาวกลืนก้อนสะอื้นลงคอ เมื่อตอบตัวเองสั้นๆ ง่ายๆ เธอโง่เอง ร่างบาง ทิ้งตัวลงนั่งบนพื้นทราย สายตามองน้ำทะเลและท้องฟ้า สีสดใสยามเช้า ฝูงนกบินเกาะกลุ่ม เป็นปลายศรขนาดใหญ่ พุ่งไปตามทิศทางที่จ่าฝูงของมันนำไป ไม่มีเรือเราจะกลับอย่างไร ไม่มีปีกเราจะบินไปไหนได้ นี่คุณ ถ้าไม่มีทางไป ทำไมเราไม่ลองสงบศึก แล้วมาคุยกันด้วยสันติวิธีล่ะ เสียงทุ้มดังขึ้นด้านหลัง แต่เธอไม่หันกลับไปมอง เพราะที่นี่ไม่มีใครนอกจากเขากับเธอ คนเห็นแก่ตัวอย่างคุณ รู้จักสันติวิธีด้วยหรอ ผมไม่ใช่คนเถื่อนนี่นา ที่จะไม่รู้ว่าควรเจรจากับคุณยังไง พูดจบ ศิธรกระสุดร่างลงข้างๆ เอาตรงๆนะ ฉันไม่อยากแต่งงานกับคุณ ฉันต้องการแต่งงานกับคนรัก คุณเข้าใจไหม คนรักน่ะ หมายความว่าอะไร ไม่ใช่รักอยู่ฝ่ายเดียวนะ มันต้องรักกันทั้งสองฝ่าย ฉันต้องการแบบนั้น คุณให้ฉันได้ไหมล่ะ ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ เขาตอบง่ายเหลือเกิน ตอบโดยไม่ยอมหยุดคิดแม้สักเสี้ยวนาที ผมรักคุณ ที่ผมต้องการแต่งงานกับคุณ ก็เพราะผมรักคุณนะ นานา นภันนพหันมองหน้าเขาทันที พันเห็นในตาจริงจัง สีหน้าเครียดขรึม เธอก็เกิดความลังเล เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ไม่ใช่อยากจะเชื่อ คนใจโลเลรักง่ายนายเร็ว เปลี่ยนผู้หญิงควงเป็นว่าเล่น แต่บางอย่างในแววตาคมกริบ บอกเธอว่าเขาพูดจริง ง่ายไปหรือเปล่าคุณ กับการที่จะหาเหตุผลตื้นๆมาหลอกฉัน ตอนนี้พูดยังไง คุณก็คงไม่เชื่อจริงไหม คุณไม่เหมือนผมนะ ผมเป็นคนจริงจังนะคุณ รู้สึกยังไง ก็พูด ก็แสดงออกไปอย่างนั้น ไม่เชื่อ ก็ถามในฟ้ากับน้องอินดูได้ ทำไม คุณอยากแต่งงานกับฉันด้วย บอกหน่อยได้ไหม คุณดิน คุณเหมาะที่จะเป็นเมียของผมมั้ง เอาน่า เหตุผลจริงๆตอนนี้ยังไม่มี แต่ความจริงใจผมน่ะ มีแน่นอน คุณอยากรอศึกษานิสัยใจคอผม ให้มากกว่านี้หรือเปล่าล่ะ นานา สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมด เพราะแค่อยากแต่งงานกับฉัน เท่านั้นน่ะหรอ ใช่ เราไม่รู้จักกัน ไม่เคยคลุกคลีกัน เราจู่ๆคุณจะรักฉันได้ยังไง ความรักมันไม่มีเวลาบอกหรอกนะนานา ผมเชื่อในความรู้สึกของตัวเองก็เท่านั้น แต่ยังไงฉันก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรักฉัน เราเจอกันไม่ถึง10 ครั้ง เราจะรักกันได้ยังไง พรหมลิขิตหรอ จะว่างั้นก็ได้ เอาเป็นว่าผมพร้อมจะแลกกับคุณทุกอย่าง แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะสร้างอนาคตกับผมหรือเปล่า นภันนพเงียบกริบ มันเป็นเรื่องยากที่จู่ๆจะตอบรับคำขอแต่งงานง่ายๆจากคนอย่างศิธร จริงอยู่ที่เขาเป็นผู้ชายครบเครื่อง ไม่ควรมองข้าม แต่เธอไม่ต้องการความครบเครื่องในเมื่อเธอเองก็ไม่ได้ขาดแคลน เรื่องที่เขาเป็นคาสิโนวาต่างหากที่เธอรับไม่ได้ เธอเกลียดผู้ชายเจ้าชู้และไม่คิดว่าเขาจะดูแลผู้หญิงที่แต่งงานด้วยได้ดี เขาจะต้องทำเธอทุกข์ใจ ถ้าเจอคนแบบนี้ เธอขออยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิตไม่ดีกว่าหรือ นภันนพหันไปมองเสี้ยวหน้าหล่อเหลาคมจัดของเขา นอกจากรูปจะงามแล้ว อิทธิพลของเขาก็เป็นสิ่งที่เธอไม่ควรมองข้ามด้วยสินะ เธอตัดสินใจในที่สุด ฉันขอพิสูจน์คุณก่อนได้ไหม ได้สิ เอาที่คุณสบายใจเลย นานา งั้น คุณต้องไม่เปลี่ยนพนักงานใหม่ ถึงฉันจะเพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน แต่ฉันก็รู้ว่าทุกคนมีภาระหนักอึ้งด้วยกันทั้งนั้น การตกงานไม่ใช่เรื่องดีแน่ ก็ถ้าคุณตกลงจะแต่งงานกับผม ผมก็จะทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการ ศิธรโอบร่างเล็กอย่างรองเชิง นภันนพมองมือนั้นอย่างชั่งใจ ก่อนจะถอนหายใจ เลิกเกรงตัว ให้เขาโอบกอดสนิทสนม ร่างแข็งขึงอ่อนตัวลง ก็เป็นเรื่องน่ายินดี จนศิธรเปิดยิ้มกว้าง และถอนใจออกมาอย่างโล่งอก เธอไม่รู้หรอกว่าเขารู้จักเธอมานานเท่าไหร่แล้ว เรื่องบางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องบอก และใช้เวลาที่มีอยู่ค่อยๆศึกษากันไปก็ไม่สาย แล้วคุณจะต้องให้สัมภาษณ์ฉันด้วย ห้ามลืม เธอทวง ได้เลยคนสวย คนอย่างผมพูดแล้วไม่เคยคืนคำหรอกนะ นานา มือของเขาดึงมือของเธอมากุมไว้ ก่อนจะยกขึ้นมาจูบ นภันนพมองริมฝีปากที่จะหลดลงมากับหลังมือของเธอด้วยใจสั่น เมื่อดวงตาของเขาเหลือบขึ้นมาสบตาเธอ หัวใจของนภันนพจะเต้นแรง ศิธรมองสีแดงๆที่เริ่มกระจายทั่วดวงหน้าหวานอย่างพอใจ สำหรับเขานภันนพเป็นผู้หญิงที่เหมาะสม จะเป็นสะใภ้ใหญ่ของธาดาจิรสกุลอย่างที่สุด อ้อมแขนของศิธร ค่อยๆรวบร่างเล็กให้แนบชิด ใบหน้าของเธอแหงนเงยเพื่อรับจูบร้อนๆ ที่ประทับลงมาของคนเอาแต่ใจ เธอเพเยอเรียวปากออกรับปลายลิ้นที่สอดเข้ามา แม้จะดูเหมือนผู้หญิงใจง่ายแค่ผู้ชายบอกรักจะจริงจังหรือไม่เธอก็ใจอ่อน ยอมปล่อยกายปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับสัมผัสของเขา แต่ อะไรบางอย่างสั่งให้นภนพยอมเปิดใจให้เขาเพื่อพิสูจน์ความจริงใจของเขาไปด้วย ร่างของเธอค่อยๆเอนต่ำลง คราวนี้เธอเบิกตากว้างเพราะคาดไม่ถึง ศิธรซึ่งหัวเราะแผ่วๆแล้วกดร่างของเธอลงกับพื้นทรายก่อนใช้เข่าแยกขาของเธอออกจากกัน คุณดิน อย่า เมื่อคืนผมแทบไม่ได้นอน เพราะฝันถึงคุณทั้งคืน ผมฝันว่าได้กอดคุณแบบนี้ จูบคุณแบบนี้ และมีเซ็กกับคุณอย่างเร่าร้อน รู้ไหมผมทรมานแค่ไหนเพราะความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย เธอกัดปากฟังเขาพูดและตอบรับอยู่ในใจบอกเขาในใจว่า เธอก็ฝัน ฝันว่ามีอะไรกับเขาอย่างเร่าร้อนดุเดือด คุณก็ฝันเหมือนกันใช่ไหมนานา เสียงกระซิบข้างใบหูแผ่วพร่า ทำให้เลือดลมในกายสาวเดือดพล่าน และคำถามของเขาก็ทำให้เธอตัวแดงเป็นกุ้งต้ม เป็นคำถามที่จี้ใจดำสุดๆอย่าโกหกผมเลยที่รัก ผมรู้ว่าคุณก็ฝันถึงผมเหมือนกัน มือใหญ่ ลูบไล้ไปบนเรือนกายอวบอิ่ม จนเธอส่งเสียงออกมาเบาๆ ความสาวถูกสัมผัสแต่ต้องหนักเบา ปลายนิ้วยาวค่อยๆกรีดลงบนเนื้อนวล คุณดิน รู้ตัวว่ากลายเป็นคนใจง่าย แต่มันห้ามไม่ได้เพราะร่างกายของเธอตื่นตัวอย่างรุนแรง คุณสวยไปทั้งตัวเลยนะ นานา ผมอยากสัมผัสคุณ ไม่น่าเชื่อว่าเสียงแหบพร่าของเขาทำให้เธอเคลิบเคลิ้มเหมือนล่องลอยอยู่เหนือเมฆราวกับเป็นมนต์สะกดให้คอยตามไม่ว่าเขาจะพูดอะไรทำอะไรก็ไม่ปฏิเสธ นี่เธอเปลี่ยนไปขนาดนี้เชียวหรือ เสื้อเชิ้ตเนื้อบางเบาของนภันนพถูกปลดกระดุมออกจนหมด ร่างกายอวบอิ่มละลานตาปรากฏตรงหน้าศิธรคือน้ำลายช้าๆความงามของเธอเป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆสวยมาก กลมกลึง ขาวเนียน ศิธรกดหน้าลงกับร่างกายที่หอมกรุ่นให้ชื่นใจ ก่อนจะใช้ปากดึงรั้งชุดชั้นในให้ลงต่ำคุณสวยเหลือเกินนานา ที่รัก มันอวดต่อสายตาของเขาอย่างน่ารักยั่วยวนให้ศิธรต้องซุกใบหน้าลงไปนภันนพเหงื่อแตกไม่รู้ทำไมเธอร้อนไปทั้งตัว ยิ่งร้อนก็ยิ่งอยากเปลื้องผ้า ชายหนุ่มปลดตะขอหน้าของชุดชั้นในตัวจิ๋ว สิ่งที่อยู่ตรงหน้า เกิดมาเพื่อเขาคนเดียวเท่านั้น สถานีต่อไป เขากระซิบหยอกเย้าเมื่อกดมือลงต่ำนภันนพสถานเฮือก กางเกงที่เธอสวมใส่ เป็นกางเกงผ้าเนื้อนิ่มสวมสบาย จึงรู้สึกได้ถึงสัมผัสของเขาชัดเจน คุณดินจะทำอะไร เธอหุบขาเข้าหากันเมื่อศิธรพยายามจะรั้งเอวกางเกงของเธอลง ถอดเถอะ นะ นานา เขาอ้อนวอนเสียงสั่นแต่เป็นอีกครั้งที่นภันนพต้องยินยอม กางเกงชั้นนอกถูกดึงออกจากปลายขา ให้ตายเถอะ คุณสวยไปทุกตารางนิ้วเลยนานา เรือนร่างบอบบางนั้นหลอกตาศิธรได้สนิทใจเมื่อปลดเปลื้องเสื้อผ้าของเธอออกแล้ว จึงเห็นว่านภันนพมีเรือนร่างสวยงามดังนาฬิกาทรายโดยเฉพาะ แค่เห็น ผมก็ทนไม่ไหวแล้วนานา อย่าจ้อง นานาอายนะ เธอบอกแล้วก็เบือนหน้าหนี ผิวขาวผ่องแดงลามไปทั่วตัวเธอน่ารักมากน่ารักสมใจเขาจริงๆ ผมไม่จ้องก็ได้ นภันนพสะดุ้งสุดตัวก่อนจะกระดกศีรษะเพื่อมองกลุ่มผมสีดำสนิทที่กดลงต่ำกายสาวสั่นสะท้านกระสับกระส่ายยั่วยวนโดยอัตโนมัติเธอเพิ่งเคยสัมผัสกับความรู้สึกนี้เป็นครั้งแรกมันรุนแรงเหลือเกินรุนแรงกว่าที่คิดเอาไว้มากเมื่อศิธรดื่มด่ำหยอกเอิญกับกลีบกุหลาบแสนสวยจนพอใจ กางเกงชาวเลก็หลุดลงไปกองกับพื้นนภันนพตื่นตระหนกหัวใจแทบจะขาดรอน ศิธรจูบปากอิ่มพร้อมกับกดร่างกายเข้าหาเธอ ร่างกายเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงๆทว่าหลังจากนั้นความเจ็บปวดก็ดูจืดจางลง เธอกระชากถึงเรือนผมสั้นดกหนา เส้นผมสั้นๆแทบจะหลุดติดมือออกมา ยามที่ร่างหนาขยับเข้าออกช้าๆ ศิธรพานภันนพลอยลิ้วสู่ฝั่งฝันท่ามกลางเสียงคลื่นที่ถาโถมเข้ามาไม่ขาดสาย ผมขอโทษ ศิธรนอนเคียงข้างประคองกอดเธอให้รู้ว่าเขาแน่ใจที่ทำแบบนี้แต่คำขอโทษของเขากลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าฉาดใหญ่ คุณจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นหรอ เธอลุกพรวด ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น ผมจะขอโทษเรื่องครั้งแรกของคุณ มันควรจะเกิดขึ้นบนเตียงนุ่มๆ ซึ่งที่นี่ไม่มี และผมก็ยังครอบครองคุณบนพื้นทราย ผมเลยขอโทษ ที่อาจจะทำให้ประสบการณ์ครั้งแรกของคุณ ไม่เป็นดังที่เคยหวัง ได้ยินคำอธิบายจากปากเขา เธอก็โล่งใจ นึกว่าจะเหมือนนางเอกในละครที่ถูกพระเอกหลอก ก่อนจะล้างแค้น แต่เธอไม่มีความแค้นกับเขานี่นา ทำไมต้องกลัว นานา คะ คุณเรียกชื่อฉันเหรอคะ ฉันอีกแล้ว เมื่อกี้ คุณยังเรียกแทนตัวเองว่านานา พูดอีกสิ ผมชอบ คุณเรียกนานาทำไมเหรอคะ ผมจะบอกว่า ผมจะรีบให้คุณพ่อคุณแม่ไปสู่ขอคุณให้เร็วที่สุด คุณต้องรอผมนะ นภันนพพยักหน้า นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เธอต้องการ แต่ก็หวังว่าเขาจะพูดจริงทำจริงอย่างที่ปากบอก ไม่เช่นนั้นแล้ว คนที่จะต้องเสียใจที่สุดก็คงไม่พ้นตัวเธอ คุณจะกลับเมื่อไหร่คะ ถามทำไมเหรอที่รัก อยากกลับบ้านแล้วเหรอ ฉัน นานา อยากกลับไปบอกข่าวดีกับทุกคนค่ะ อีกอย่าง นานาไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่ไว้ด้วย ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ป่านี้ท่านคงเป็นกังวล ก็ได้ คุณจะกลับเมื่อไหร่ ผมก็จะกลับเมื่อนั้น ผมตามใจคุณทุกอย่างอยู่แล้วนะ นานา นพรรณพกอดเขา เธอขอให้การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องผิดพลาด เธอจะรอให้ศิธรไปสู่ขอ เมื่อถึงวันนี้บทพิสูจน์ใจของเขาคงได้ผลสรุป